สวัสดีครับ มื้อนี้มา รอเบิ่งงัวครับมีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับเนาะ นี่สำหรับแม่ลูกคู่นี้ครับเนาะ สำหรับ FC หรือท่านใดสนใจนะครับเนาะ มีเปิดมาครับเนาะ7ว่าสันครับเนาะ เปิดอยู่ที่7ครับเนาะ ของคอกทางบรรจานนะครับ จังได้ก็ติดต่อผ่านช่องก็ได้ครับเนาะ แต่ลูกเดียวแต่ลูกก็หาว่าสั่น หาหรือ7นี่ครับนะ แม่ลูกครับเนาะโคมหนึ่ง แดงครับ แดงงามครับเนาะ ลูกก็งามครับ เบิ่งเอาครับเนาะ ท่านใดสนใจ เห็นถามมาหลายครับนะ เปิดอยู่7นะครับเนาะ เห็นท่านใดที่ สนใจก็ถามผ่านช่องก็ได้ครับเนาะ โอ้ บรรจานครับงัว บรรจาน เบิ่งลักษณะท่าทางครับเนาะ เป็น ตัว แดงครับแดงแม่ลูกเลยครับเนาะเพศเมียทั้งคู่ครับนะ ลูกก็ ครับยังกินนมอยู่ครับเนาะ ยานมก็ได้ครับนี่อยู่ราวๆเกือบปีครับ ลูกเพิ่น นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของแบบ คน ติดต่อผ่านมาครับเนาะ เพิ่น ก็มาอยู่ในฝูงนี่แหละครับเนี่ยฝูง นี่แม่ลูกกินนมอยู่นี่ครับ แดงจนแสบตาเลยครับลูกเพิ่น กับปล่อยเลี้ยงได้ครับเนาะ ปล่อยเลี้ยงได้ เลี้ยงไล่ทุ่งได้สบายครับเนาะ นี่ครับอยู่ในฝูงจะเป็นฝูงของ บันเตยของSanMinifarmเป็นหลักครับก็จะมีของบันจานมารวมด้วยครับเนาะ นี่ครับ เพิ่นติดต่อมาแต่พ่อหยังก็
พ่อใหญ่วาด
พ่อใหญ่วาดเพิ่นว่าของคอกใดวะครับ
คอกเขาพี่
ของพี่
ของพ่อใหญ่วาดแหล่งแหม เฒ่าใหญ่แหล่ง
โอ้ บ้านจานครับ เปิดมาเจ็ดเนาะ
มันบ่ฮู้
เพิ่นเปิดมาเจ็ดครับ แม่กับลูกเนาะ สนใจก็ติดต่อผ่านช่องนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนครับนะ ท่านใดสนใจก็คอมเมนต์มาสอบถามได้ครับเนาะ สำหรับคอกบ้านจาน พ่ออีหยังก็
พ่อวาด
แม่แหลง แม่แหลง
พ่อเจ้าของงัว พ่อวาดแม่แรงเนาะ ครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ